สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ beta test นะครับเราก็อยู่กับ Toro เป็น Toro ที่ถูก rework ความสามารถใหม่นะครับในเกมนี้ผมจะเอา Toro มาป่านะครับมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับตำแหน่งป่าแต่ผมคิดว่าไหวนะครับในการปรับครั้งนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับส่วนไอเทมนะครับผมจะใช้เป็นเซตไอเทมสายเจาะก่อนนะเซตนี้เลยครับเซตนี้นะ ส่วนวิธีการฟาร์มอันเนี้ยผมไปศึกษามาก่อนละอัพ skill 2มาก่อนจะทำให้ฟาร์มไวนะครับฟาร์มไวนะครับ skill 2อ่ะเพราะว่า skill 2เป็น skill ที่สามารถดูด creep เข้าหาตัวเองได้ และก็เรานะครับจะทำ damage แก่ creep แรงขึ้นหาก creep ถูกดูดมายังจุดศูนย์กลาง damage จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ skill 2ยังสามารถเพิ่มเกราะให้กับ Toro ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับการโจมตีปกติครั้งที่3สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพเพิ่มเติมได้ทำให้ Toro ฟาร์มไวนะครับแล้วก็เมื่อเกจสีแดงเต็ม Toro จะโจมตีไวขึ้นนะฮะ ไปดูนะครับ นี่เลยบอกเลยว่า meta ใหม่นะครับในการฟาร์มเอาไป off ได้นะครับ Toro ทั้ง off นะฮะฟาร์มแล้วก็ support แล้วก็แป๊บหนึ่งเคลียร์ creep เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับ ช่วยให้แป๊บนะฮะ อ้าวไม่กลับแบบนี้เพื่อเดี๋ยวผมเปิดครับโอ้โหจังหวะนี้ skill 2 skill 1ปุ๊บโจมตี โจมตีครับแป๊บหนึ่งลืมอ่ะโจมตีก่อนละกัน1ตัวครับแป๊บหนึ่งมี reset cooldown ครับ นี่ไง reset cooldown นะครับ skill 2นะครับสามารถ reset cooldown ให้กับ skill 1ได้ครับแป๊บหนึ่งบวกต่อเลยฮะแบบนี้ เอาเดี๋ยวเพื่อน reset ครับแล้วก็พุ่งหนึ่งทีเรียบร้อยครับ2ตัว นี่3แล้วเหรอ ชุดที่3ตัวแล้วอ่ะ <laughs> มันฟาร์มได้นะครับตัวเนี้ย นี่ฮะแล้วก็เมื่อ เราออกจากการต่อสู้นะครับแป๊บหนึ่งนี่ไง เอาไหมละหนึ่งทีครับโจมตีโจมตี ปาบ skill 2มีตัวมา skill 2ว่าไงครับเพื่อนอ้าว งง แล้วก็เมื่อเรานะครับออกจากการต่อสู้นะครับ Toro จะสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้10 ครั้งเลยนะ เป็นตัวที่ไม่ใช้ mana แถมยังสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้ไปไหน ดูนะสามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับ แป๊บหนึ่งนี่ครับเห็นไหม เจ๋งมากเลยครับ แล้วก็ยิ่ง ulti อ่ะดูนะแป๊บหนึ่งครับปั๊มปั๊ม นี่ครับยกอย่างสูงฮะ เฮ้ยจะตายนะเนี่ยเอาดิเพื่อนช่วยหน่อย พุ่งครับ ulti นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ patch ใหม่อ่ะ แล้วก็ damage จะแรงขึ้นนะครับ ครั้งที่1ก็ ไม่ค่อยแรงครั้งที่2แรงขึ้นครั้งที่3ก็จะแรงขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถยกเป้าหมายที่สูงมาก กระโดดทุบอะแล้วก็ ulti สามารถ combo ร่วมกับ skill 1ได้ มาจบนะครับการอธิบาย skill คร่าวๆ ไปเดี๋ยวเราไป solo นะครับ solo Dark ได้นะได้ครับ ทางเวล1แล้วก็เวล2โซโล่ได้โซโล่ได้เลยสบายเลยครับแต่ว่าเวล3อ่ะต้อง อาศัยเพื่อนนะครับมันโซโล่ได้นะครับแต่ว่ามันนานไง ต้องให้เพื่อนช่วยนะครับแต่ว่าต้นเกมสบายนะครับ solo Dark อะ ทาง Dark level 1กับเลเวล2ดูฮะนี่เรียบร้อยครับ ตาย เอา buff ฟ้าต่อขโมยต่อเลยฮะ ต่อยครับ ครั้งที่3 damage แรงขึ้นน่ะเอาดิ ก่อนหน้านี้ผมลองสายคีนะครับแต่มันบางไปไง ก็ work นะครับสายคีอ่ะต่อยหมัดโคตรแรงฮะ นี่ไง ปั๊บ ฟาร์มต่อไปครับ ก็เลยมาย้ายมาสายจอเกาะนะฮะ สายคีนี่แบบโดนพวก mage ชุดเดียวก็จะล่วง <laughs> แล้วอะ โอเค เอามาแล้วครับ ไปไหนละซิก้า เดี๋ยวรอครับตายแน่ซิก้า เหลือแค่ตัวเดียวอะ นี่ไง อ้าวไปไหนครับ ปั๊มปั๊ม ไม่ได้อะ ก็จะยัด3รอบ มาดิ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  ห้าวก็มาครับ พุ่งหนึ่งทีล่วงครับล่วง ว่าไงเพื่อน อ่ะฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อ ตรงนี้แหละ เพิ่ม reset cooldown นี่ กลางครับผมมาแล้ว ulti พร้อมครับปั๊มปั๊ม ปั๊ม skill 2ไม่ทันครับ โดนคิวซะก่อน ตายในเนี่ยเรียบร้อยป่า โอเคครับถอยเลยถอยเลย ยังบางอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอฟาร์มก่อน โอ้ป้อมกลางน่าจะแตกนะอ้อมหลังครับดักหน้าดักหลังเลยครับเพื่อนจัดดี ulti พร้อมอะครับปั๊มปั๊ม ปั๊มตายซะก่อน เก็บได้ช็อตสวยๆเลยครับ โอเคครับล่วง เริ่มมานะครับเริ่มมาแล้วตอนนี้ ถ้าถามว่าตำแหน่งใน work สุดผมว่ามองว่า off นะ off work มากครับ ลองมาก็ sup อันดับ3ก็ป่านี่แหละ ออฟนี่ work มากเลย อะไรอย่าละนะอย่าละนะ เรามีครับพัน กดครับปั๊บ ว่าไงว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง ไหวป่ะ ไหวไหมครับปั๊มปั๊มโอ้ตายซะก่อนนะครับ ไม่น่าได้ละ เฮ้ยเยอะมากเพื่อนระวังนะ โคตรเยอะ โอเคกลับก่อนกลับก่อนอีก10 กว่าวิรอแป๊บหนึ่ง ulti มาคือสวนแน่นอนฮะ ผมจะเอามาเป็นฟอร์สเคปนะเพราะว่า ไล่คิวยากนิดนึงนะครับก็เลยต้องพึ่งอาศัยฟอร์สเคปมา slow ไปไหนอีก4 วิอ่ะ พุ่งครับ ไปครับปั๊มปั๊ม ปั๊ม ล่วงครับล่วงครั้งที่3มันจะแรงขึ้นไง ตามจำนวนครั้งนะครับ นี่ไงครับเอามาละต่อยต่อยต่อยครับต่อยต่อยครับอีก2 วิเท่านั้นแป๊บหนึ่งใจ2ครับชาร์จเพิ่มเกาะล่วงครับ อ้าวชิปจะไล่อ่ะซิกแซกซิกแซกครับซิกแซกโดนแป๊บหนึ่ง skill 2ชาร์จพุ่งออกมาครับ โดนอีกแล้วโอ้นิดเดียวโอ้อย่านะจึ๊กหนึ่ง ยังรอดอยู่ skill 2มาพอดีครับ skill 2พุ่งครับโจมตีต่อยต่อยล่วงครับ บอกเลยว่า meta ใหม่อะ meta ใหม่ มาไม่ต้องกลับบ้านนะครับไม่ต้องกลับบ้านเลยเพราะว่าเรามี passive ไงแบบมันสามารถฟื้นเลือดได้ไง ยาวๆนะครับเกมนี้พยายามอัพของให้ตันเนี่ยจะพยายามของให้ตันให้ได้ ว่าไง Dark เพื่อนมีใครยาวไหม Dark อะ เอาได้เลยครับ Dark อะ โซโล่ได้ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนบวกอยู่ครับ ขอได้ไหมบัฟฟรา มาเอา Dark ดีกว่าครับเอา Dark ดีกว่า ดูนะครับโซโล่ได้นะครับทั้งเวลหนึ่งเวลสอง ไม่ต้องมีใครมาช่วยก็ได้นะครับไหว อ้าวมาครับไม่เป็นไรครับเพื่อนมาช่วย นี่ฮะ ต่อยต่อยต่อย ต้องรีบเลยครับมันมาแล้ว โอเค ตอนนี้ยังบางอยู่เลยครับยังบางอยู่เฮ้ยเฮ้ยได้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน พุ่งครับ โอ้เยอะแบบนี้ผมซวยละโอ้โหโอมอีกไม่น่ารอดนะผมพุ่งหนีก่อน โอ้ เรียบร้อย โอ้โดนดันเข้าบ้านเลยมาดิมาดิ ห้าวเหรอต่อยนี่ล่วงดิ มาตรงกลางตรงกลางตรงกลางอย่าห้าวปั๊มปั๊ม ปั๊มเอ้ยโอ้โหอี ไอชิปมันอม ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RV เทพนะครับหรืออยากเติมปองนะครับก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พี่7นะครับเพจจริงต้องผู้ติดตามมากกว่า200,000 คนนะครับเพื่อนแถวนี้แหละแวบๆนี่ไงมาละงานติแป๊บหนึ่งใจเย็นนะครับปั๊มโอ้โหมันฟิกอะ ไม่น่าได้ละ เฮ้ยมันกลับมาทำไม เอา ผิดอีก ไม่น่าได้เลยครับผม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวมีเปิดเดี๋ยวเปิดให้ครับเดี๋ยวผมเปิดดูนะ ต้องรอเยอะๆนะครับบอกเลยว่าถ้าโดนช็อตดีๆนี่แบบนี้แหละปั๊มพัม แล้วก็ยก3ครับ skill 2พุ่ง1โจมตีครับล่วงยกตีครับโอ้โหช็อตนี้สวยงามมากเลยครับ เนี่ยไม่มันดีตรงนี้เนี่ยตัวโล่มัน ulti สามารถกระโดดได้ไง วงไฟเยอะๆไหมโคตรได้เปรียบเลยครับ พลิกไฟได้นะตัวโล่เพราะมันยกสูงมากนี่ไงเพื่อนล่วง เฮ้ยระวังนะ ป้อมให้แตกก่อนครับอีกนิดเดียวอ่ะจึ๊กเดียว เลนกลาง ว่าไง ผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้วอันตีพร้อม ตัวไหนก็ได้เอซิลิก้าจะเอากับแทงโตโร่ปรับใหม่ปั๊มปั๊ม ปั๊มล่วงครับ ตาย ไม่ไหวหรอกโตโร่ซีซีเยอะมาก อ้าวเพื่อนเราบวกอยู่ครับไปด่วนเลยฮะ อันติปั๊มปั๊ม ตั้ม skill 2พุ่ง1 skill ปุ๊บเรียบร้อยครับของเรา ทุ่มทุนนะทุกอย่างยัดทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยระวังนะ เอาคลิปก่อนละกันนะครับ เอา3ทางก่อน มานะครับจอก่อมาละ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวถึกไม่ต้องออกมูลาก็ได้นะออกอย่างอื่นก็ได้ อย่างดาบแดงพวกนี้ แต่ว่าเกมนี้ฝั่งมันมีตัวถึกนะอย่างยีน่าก็ชิปก็จะไม่ต้องออกนะ จังหวะนี้จุดชี้ชะตาละ แต่ว่าเลือดมันโลนะ ผมว่าผมได้อะผมว่าผมได้ครับปั๊มปั๊มยก4ครับนี่ไง ล่วงยกตี้ครับแบบนี้ สวยๆครับจบสักที 19 นาทีแล้วเนี่ย late game ละ น่าจะจบแล้วครับ ก็ถ้ามันปรับเซิร์ฟไพนะครับในซีซั่นหน้าก็ลองเล่นเนี่ยนะฮะ ตำแหน่ง work สุดน่าจะเป็น off นะครับ ลองมาก็ sup แล้วก็ป่า ก็เล่นได้ครับนี่ปั๊ม ปั๊ม ตีมันจบประมาณนี้นะครับในการรีวิวโตโร่นะครับ